ในเวลาเดียวกันที่กันเหนียวนะ เกี่ยวเอาพลเอกนี่ไพบูลย์คุ้มฉายามาเป็นพวกด้วยเปิดบ้านเนี่ย ให้เขาเข้าไปอวยพรปีใหม่ เป็นการส่วนตัวเป็นนะ ทีนี้โอเคกลับมาว่าถ้าเผื่อทักษิณจะใช้สามเสือนี่ แล้วผมถามหน่อยนะ ถามเสือนี่ควายใช่ นั่นคือแต่โง่เฉยๆถึงขั้นระดับกระหลู นะฮะ เขาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายยึดอำนาจเขาเอาชีวิต ของเขาทั้งสามคนเป็นเดิมพัน เอาละ ถ้าทักษิณอยู่เบื้องหลังก็แล้วแต่ ต่อเมื่อเขายึดอำนาจให้เสร็จแล้วเนี่ยคิดว่าเขาสามคนพร้อมใจแต่พาเนี่ย ไปมอบให้ทักษิณที่ดูไบนะคุณเพียงเห็นว่าเป็นไปได้ไหมล่ะ
<laughs> ครับอืม
เพราะฉะนั้นในการแย่งชิงอำนาจเนี่ยใครชิงคนนั้นก็ได้ แต่คนที่จะได้เนี่ยอำนาจอย่างถาวรเนี่ยมันต้องครองใจพี่น้องประชาชนครับ คุณทักษิณเนี่ยมีต้นทุนทางสังคมเนี่ยในเรื่องของความสำเร็จเนี่ย ในการบริหารประเทศชาติ คุณทักษิณสามารถสร้างรอยยิ้มขึ้นมาเนี่ย แต้มแต่งอยู่บนใบหน้าของคนชั้นล่างที่เรียกลาดย่า พวกเขา สมัยนั้นก่อนที่จะโดนยึดอำนาจเมื่อปี 49 พวกเขามีความมั่นใจพวกเขามีความรู้สึกว่า ชีวิตนี้มีหวังพวกเขามีรอยยิ้มนะ เขาเริ่มที่จะส่งลูกเรียนลูกหลานเรียนสูงขึ้นได้ ดันมาปฏิวัติเขานี่ ทำไมคุณทักษิณจะไม่เอาส่วนดีตรงนี้เอาจุดดีตรงนี้เป็นจุดขายใหม่เลย ถ้าคุณทักษิณกลับมาเนี่ยนะขอโทษประชาชนแค่คำเดียวมันยากนักเลย ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหลายๆประเด็นหลายเรื่องนี่ที่ทำให้เป็นเช่นนั้น ถูกไหม ผมเชื่อว่านะสถานการณ์พลิกกลับนะ ไอ้ อย่างเปรมนี่ค้ำบัลลังก์มา30 กว่าปีมันผุ นะบัลลังก์ก็ผุหมดแล้วเน่าแล้ว นะไปไม่รอดอยู่แล้ว ประยุทธ์นี่ขึ้นมาเนี่ยในลักษณะที่ต่อต้านคัดค้านเนี่ยต้องใช้ปืนกดบังคับให้เชื่อ คุณเพียงดินทั่วไปได้กี่น้ำน่ะถูกไหมฮะ
ครับ
มันเป็นอย่างนี้ เมื่อกี้ผมยังพูดถึงเนี่ย ที่บอกลืมเลยผมนึกขึ้นได้พูดถึงเรื่องความดีให้พี่น้องประชาชน เหมาเซตุงเนี่ยเรื่องแรกเนี่ยชนะนะชนะศึกนะผมเชื่อว่าเขาทำการบ้านมาอย่างดี เขาเอาพี่น้องประชาชนที่มีส่วนร่วมทั้งหมด นะฮะ เข้ามาแชร์ความนะ เบื้องแรกเลยเนี่ยในการที่จะสร้างชาติของเขาจุดเริ่มต้น เดิมทีเดียวคนจีนเนี่ยนะถ้าคุณเพียงเรียนดูหนังกำลังภายในก็ดูเทคนิคการค้าขายของคนจีนก็ดู เขาจะมีซ่อนเร้นเนี่ยนะในความลับอยู่ชั้นหนึ่งที่ไม่เปิดเผย อย่างเช่นสมมติวิทยายุทธ
อืม
มี10ระดับขั้น นะเป็นวิทยายุทธ สุดยอดของคนตระกูลนี้ ถ้าเขาจะรับลูกศิษย์เข้ามาเป็นกำลังพลเขาก็สอนให้กล้าก้าว อีกขั้นเป็นท่าไม่ตายเขาจะไม่สอน เมาเซตุงนี่เขา เอาพี่น้องประชาชนสร้างชาตินี่ ให้มีส่วนร่วมทุกคนในการเรียนรู้นะ พวกอยู่ไปหามาคนไหน ผู้ใครบ้านไหนเนี่ย มีแค่ความอะไร ต้องมาแทนเลย แล้วคุณเพียงดินดูนะผมยกตัวอย่างเรื่องเดียว ไอ้เรื่องการแพทย์เนี่ย สมัยโบราณเนี่ยเกี่ยวเรื่องสอนเข็ม acupuncture ส่งผลแพร่หลายไปทั่วโลกเลยจนแม้กระทั่งทุกวันนี้เนี่ย ฝรั่งตาข้าวเนี่ยยังต้องไปเรียนรู้เลย เพราะอะไรเพราะเขาจะไม่มีการปิดบังอีกเลย เพื่อชาติ เพื่อประชาชนโดยแท้จริง เขาพัฒนาไปถึงขั้นที่เรียกว่าฝังเข็มเนี่ยนะ ผ่าตัดสมองเปิดกะโหลกให้ ออกมาล้าง โดยไม่ต้องวางยาสลบอย่างนี้เป็นต้น ถ้าคุณทักษิณรับปากจะกลับมาพัฒนาชาติเนี่ยจะสานต่อ โครงการที่เคยประสบความสำเร็จแล้วอะไรแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ฝ่ามือนะ แค่เรียกว่าข้ามคืนนะเอาอย่างนี้แล้วกัน ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะคุณเพียงดินว่านะ
ครับ ครับ
ผมรู้สึกว่าจะเหนื่อย
ครับก็ชั่วโมง26นาทีประมาณชั่วโมงครึ่งพอดีคุณอาคมครับได้เนื้อหาสาระครบนะครับ ตั้งแต่เรื่องของกลไกอำนาจ ซึ่งวันนี้ก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนว่าประยุทธ์ที่กลางแล้วก็พี่น้องเสื้อแดงอาจจะกลัวกันนักกันหนาเนี่ยโอ้ยมันจะอยู่ยาวหรือเปล่าเนี่ยนะครับท่านผู้รู้หลายท่านก็บอกว่านี่น้องน้ำอาจจะมาช้าไปนะครับ <laughs> ประยุทธ์จะไปก่อนแต่ว่าก็อันนี้ก็เป็นเรื่องว่าน้ำจะมาแค่ไหนมันก็ยังไม่ชัวร์แต่ที่เราเห็นชัดๆก็คือว่า ประยุทธ์นะครับเอาน้ำลายออกมาเนี่ยทำลายตัวเองจะท่วมน้ำลายตัวเองจะท่วมตายซะก่อนหรือเปล่าไม่ทราบแล้วก็ปัญหาเรื่องต่างชาติด้วยนะครับวันนี้ก็ เรียกว่าก็แรงกดดันเนี่ยอาจจะทวีความหนักหน่วงยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการที่ยังต้องปิดปากของพี่น้องเสื้อแดงนักวิชาการต่างๆวันนี้มันไม่ตาย ดูเถอะคุณสมบัติบุญงามอนงเริ่มออกมาแล้วนะครับแต่ออกมาในกรอบที่ทำได้แล้วพี่น้องเสื้อแดงเราเคยคุยคุณอาคมบอกว่าเสื้อแดงไม่มีวันตาย
ครับ
จิตสำนึกความเป็นแดงนะมันมากกว่าทักษิณมันมากกว่าแค่เรื่องนปช.นะมันมากกว่าแค่เรื่องที่จะให้มีการเลือกตั้งแล้วก็ได้ นะได้เลือกตั้งแค่นั้นจริงๆเนี่ยมันลึกยิ่งกว่านั้นแล้ววันนี้เพราะฉะนั้นเขาก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็มันเป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพมันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เป็นเรื่องการที่ประชาชนรู้ว่าเขาจะต้องถูกเคารพในฐานที่เป็นมนุษย์ที่อุดมพร้อมด้วยสิทธิมนุษยชน แล้วก็ที่แน่ๆก็คือเป็นเรื่องโอกาสเรื่องผลประโยชน์เรื่องการมีส่วนร่วมทางการเมืองทั้งหมดเนี่ยมันลึกกว่าคำว่าเสื้อแดงที่ทางฝั่งสลิ่มเข้าใจแล้วก็ลึกกว่าที่ประยุทธ์ เขาคาดเขามองเอาไว้ว่าเขานะยึดอำนาจได้เบ็ดเสร็จแล้วเขาจะทำอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็คงจะต้องทำนะเป็นศัตรูตัวสำคัญของประยุทธ์จันทร์โอชาพี่น้องที่กังวลอยู่กลัวอยู่นะครับว่าเอ๊ะเรานี่จะแผ่วไปหรือไม่อย่างไรพี่น้องก็เข้าใจความจริงตรงนี้ด้วยกันแล้วกันในส่วนของทหารในส่วนของกองทัพนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญผมคิดว่ากระแสที่ส่งไปยังคุณทักษิณเนี่ยผมคิดว่านะครับการไปหวังให้คนอื่นมารับใช้ ไม่ใช่เรื่องนะโดยเฉพาะยิ่งการเสี่ยงเป็นกบฏแผ่นดินเนี่ยนะครับแล้วก็มีกลไกอำนาจที่มันมีอยู่หลายข่ายหลายฝ่ายหลายขั้วเนี่ยใครเขาจะมายกให้คุณทักษิณอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าคิดอย่างยิ่งแล้วก็คงจะต้องคนในตระกูลชินวัตรเองนะครับทั้งฝั่งภรรยาแล้วก็ทางฝั่งดร.ทักษิณเองเนี่ย นะครับคงจะต้องเอาไปคิดละเพราะว่าการจะหวังให้คนอื่นเขาค้ำชุนตัวเองให้อยู่ก็เหมือนกับการยืมจมูกคนอื่นหายใจแต่ทีนี้เนี่ยแน่นอนยังไงก็หายใจด้วยตัวเองทั้งหมดไม่ได้เพราะอำนาจมันใหญ่เหลือเกินเนี่ยคุณอาคมได้ชี้ว่าประชาชนนั่นแหละคือจุดแข็งของคุณทักษิณวันนี้แค่พูดนิดเดียวเนี่ยมันเหมือนคนที่รักกันอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะกลับมาได้นะครับก็ให้อภัยกันผมว่าเป็นปริศนาธรรมที่ทางตระกูลชินวัตรก็น่าจะลองไปคิดดูนะครับเพราะวันนี้เนี่ยมันก็ประชาชนก็ยังต้องการความช่วยเหลือพึ่งพาจากนะคนที่มีอิทธิพลมี resources ต่างๆอย่างเช่นคุณทักษิณตระกูลชินวัตรเนี่ยเราสู้ก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องนะจับอาวุธมาแล้วก็พี่น้องต้องถูกฆ่าถูกตายกันอีกบทเรียนในอดีตก็น่าจะนำมาเป็นนะสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็วิธีการจะต่อสู้ด้วยความชอบธรรมก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับทั้งบนดินใต้ดินก็แล้วแต่จะว่ากันไปคุณอาคมถือว่านะผมคิดว่าสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งจะฝากอะไรถึงทางพี่น้องที่คอยลุ้นให้กำลังใจเสรีไทยสักหน่อยไหมครับเป็นการปิดท้ายครับคุณอาคม
คืออย่างนี้นะคุณเพียงดินนะผมคิดว่าไหนๆวันนี้เราก็ยาวแล้วเนี่ย คุณเพียงดิน
ครับ
อยากจะพูดเรื่องให้เติมเต็มเนี่ยแล้วคุณเพียงดินแบ่งเป็นสองตอนก็ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ดีไหมฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยไอการที่จะใช้ได้ชัยชนะหรือไม่อะไรต่ออะไรเนี่ย เราควรจะหยุดได้แล้วหยุดตั้งสติคิด ให้ดี นะ พัฒนาการมันอยู่ที่ว่าเราหยุด แล้วปรับเปลี่ยนความคิดเนี่ยนะ การที่จะมีหมู่บ้านของเสื้อแดงเพื่อที่จะมาร่วมชุมนุมเนี่ย สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้พี่น้อง ความจริงพวกนี้ ก็เปรียบเสมือนน้ำเน่าอีกเรื่องนึงที่ควรจะ ยกเลิกไป อย่าให้มี ในวิธีการต่อสู้แบบนี้ไม่ work หรอก คือจริงๆแล้วเธอ นายกทักษิณเนี่ยนะ เขาเก่งเรื่องหนึ่งเนี่ยคือ ขายโอกาส จุดขายผมควรจะเรียกว่าจุดขายก็คือโอกาสหยิบยื่นโอกาสใส่มือให้พี่น้องประชาชน อย่างยกตัวอย่างเนี่ยอย่าง โอท็อปอย่างเงี้ยอย่าง30 บาทรักษาได้ทุกโรคอย่างเงี้ยกองทุนหมู่บ้านอย่างเงี้ยคือหมายว่าคนไม่เคยมีบ้านอ่ะเอา รัฐบาลสร้างบ้านให้อะไรต่ออะไรแบบ จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยพี่น้อง คนไทยเนี่ยประชาชนมวลชนทุกคนเนี่ย มีระดับความรู้เนี่ยไม่ทัดเทียมกัน บางคนนี่ก็รู้ไปถึงนู่นดาวอังคารเนี่ยอย่างประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยซึ่งคนอื่นไม่ทันได้รู้มันรู้ก่อนตรงนั้นมีตลาด ถ้าเพอ อย่างนายกปูเนี่ยดำเนินนโยบายใหญ่ๆเนี่ยอย่างเช่นจำนำข้าวอะไรเนี่ยอันนี้ก็ดีนะมันเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ คือ ชาวไร่ชาวนาเขาได้เงินได้ทองไปใช้แต่เขาถูกขัดขวางในทุกวิถีทาง แต่ถ้าเผื่อว่ามาเป็นแบบ ว่าเปิดตลาดต่างแดนให้คุณทักษิณก็เคยมีครัวโลกไงอะไรไงแต่ทำไมไม่ทำใช่ไหม ใช่ไหมตรงนั้นจะปิดกั้นได้ไม่จะไปห้ามในคนไทยที่อยู่ต่างแดน ไม่ให้ทำในส่วนนี้ได้นะคงไม่ได้นะครับ ถูกไหมคุณเพียงดิน
ครับ
ทีนี้ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่สำคัญที่สุดเนี่ย ผมอยากจะให้คุณเพียงดินเนี่ย ช่วยบรรยายต่อท้ายนิดนึง ในเรื่องของการศึกษาเนี่ยนะ ในการเสวนาเชิงวิชาการเนี่ย แล้วถูก ข้อหาเนี่ย ชุมนุมเกิน5 คน แล้วถามหน่อยฮะไอการเรียนการสอนนี่มันจะเป็นไปได้อย่างไรใช่ไหม แล้วก็ถ้าเผื่อจะพูดเรื่องอะไร
ครับ
ต้องหยิบยกหัวข้อเรื่องของนักวิชาการเนี่ยไปขออนุญาตทหารนี้ คือจริงๆแล้วผมเชื่อมันเป็นเรื่องที่บั่นทอนเป็นเรื่องที่ขัดขวางความเจริญทั้งนั้น คุณเพียงดินช่วยหน่อยในฐานะนักวิชาการด้วยกัน
ครับ
ที่อยู่ในแวดวง ของสถาบันการศึกษา น่าจะพูดได้คมชัดลึกกว่าผม
ครับก็ในเรื่องนี้คุณอาคมครับ ต้องถือว่าเป็นจุดที่เป็นการสำแดงความเป็นเผด็จการอย่างสุดๆนะครับเผด็จการเนี่ย ถ้าถึงขนาดก้าวล่วงไปสู่ในรั้วมหาวิทยาลัยรั้วโรงเรียนแล้วเนี่ย นะครับถือว่าเป็นจุดที่อันตรายที่สุดด้วยแล้วก็เป็นจุด ต่ำสุดของนะประชาธิปไตยแล้วล่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ว่าประเทศไหนเมืองไหนเนี่ยสิ่งที่เขาถือและสำคัญที่สุดนะครับคือเสรีภาพของสื่อความเป็นอิสระของสื่ออันนั้นถือว่าสำคัญ แต่สื่อเนี่ยยังมีลักษณะว่าจะเข้าข้าง ฝั่งนู้นฝั่งนี้ถูกนักธุรกิจซื้อได้ นะครับมันไอ้เรื่องความเป็นกลางเนี่ยมันก็ยังถือว่าตั้งคำถามได้ แต่ในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาถือว่าการศึกษานั้นนะครับ เป็นเรื่องที่เป็นหัวใจสำคัญเพราะว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยไปรับใช้คนหลายระดับนะครับทั้งเอาเป็นว่าจริงๆนะการศึกษาก็หมายถึงตั้งแต่มัธยมเป็นต้นไปขึ้นมหาวิทยาลัยปริญญาตรีปริญญาโทแล้วจริงๆมหาวิทยาลัยก็มีส่วนที่จะให้ความรู้กับชุมชนกับสังคมด้วยไม่ว่าจะผ่านงานวิจัยหรือว่าจะผ่านการจัดเสวนาต่างๆแล้วก็สิ่งที่อยู่ในห้องเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยการก้าวล่วงไปถึงเสรีภาพทางวิชาการเป็นเรื่องหนักหนาสาหัส เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่เรียนว่าการศึกษานั้นมันคืออะไรที่มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ ว่าไปแล้วถึงจะไม่บริสุทธิ์จริงๆแต่ว่ามันบริสุทธิ์กว่าทุกอย่างแล้วมันเป็นอนูสำคัญที่สุดของสังคมในการที่จะเดินก้าวหน้าต่อไปในการเป็นสังคมอารยะที่ไม่ให้การเมืองเนี่ยเข้าไปก้าวล่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยเสรีภาพนักวิชาการเนี่ยต่างประเทศเขาถือมากๆแม้กระทั่งคุณบริจาคเงินให้กับมหาวิทยาลัยเนี่ยนะ ให้กับโปรแกรมต่างๆอย่างเป็นที่เป็นเรื่องเป็นราวที่กรณีที่ฮาร์วาร์ดต่อให้สถานทูตไทยเนี่ยนะครับเอาเงินไปบริจาคให้เขานะครับเต็มจ้างอาจารย์ได้ตลอดไปตลอดปีตลอดชาติเนี่ยแต่ถ้าไปพูดอะไรที่ทำให้เขาเห็นว่าไปเพื่อจะไปสานนโยบายทางการเมืองด้านใดด้านหนึ่งเช่นจะไปอวยเจ้าถือเป็นการไปปักธงเหมือนกับที่สุรินทร์พิศสุวรรณได้พูดไว้เนี่ยเขาได้ยินปุ๊บเขาเอามาเขียนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ แล้วอาจารย์อย่างอาจารย์ไมเคิลเฮิร์สเฟลด์ซึ่งเป็นคนที่ริเริ่มโครงการไทยศึกษาที่ฮาร์วาร์ดนั้นถึงขนาดต้องออกมาพูดถึงแม้ว่าจะไม่กล้าพูดตรงๆเพราะว่าก็คงได้มีการไปขอร้องกันอยู่แต่ท่านก็บอกว่าหลักการของเรานั้นต้องถือหลักว่าบริจาคแล้วจะมาก้าวล่วงไม่ได้ เขาไปกันถึงขนาดนั้นวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณนะครับคณาจารย์ต่างๆจาก16สำนัก